สวัสดีทุกคนด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะคลิปนี้อยู่กับแอป RP Reverse ซึ่งแอปนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่าหลังจากมีพี่คนหนึ่งเม้นบอกว่าเราต้องเปลี่ยนชื่อจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษถึงจะจ่ายแต่ถ้าเราไม่พิมพ์ชื่อเป็นภาษาอังกฤษนะครับจะเป็นการคืนเงินแทนอันนี้ผมไม่รู้นะว่าจะสามารถถอนได้ไหมซึ่งผมพิมพ์ชื่อเป็นภาษาไทยตลอดเมื่อก่อนเข้านะแต่ รอบนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนชื่อจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับที่เราสมัครไว้นะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะสามารถถอนได้ไหมนะครับทำการกดคลิกไปที่แลกรับได้เลยทำการกดคลิกไปที่ TubeBuddy Wallet เดี๋ยวเราจะทำการ test การถอนกันดีกว่านะครับซึ่งการถอนของเราเราจะทำการถอนอยู่ที่100 บาทนะครับทำการกดคลิกถอนนะครับสังเกตดูนะซึ่งการถอนของเราตรงนี้นะครับจะเป็นการใส่ number นะที่เป็น mobile number นะครับอันนี้เพื่อนๆใส่ชื่อไปก่อนนะครับเฮ้ยใส่เบอร์ TubeBuddy Wallet เข้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูนะถ้าใส่เสร็จแล้วกดคลิกถัดไปแล้วจะเป็นยังไง ต่อมานะครับก็จะเป็นการใส่ number ชื่อนั่นเองนะครับที่เพื่อนๆจะต้องทำการกรอกนะสำหรับการกรอกชื่อนะครับตรงนี้นะครับก็จะต้องเปลี่ยนชื่อที่เพื่อนๆทำการสมัครเบอร์ TubeBuddy Wallet ที่เป็นชื่อจริงนั่นแหละนะจาก TubeBuddy Wallet นะครับเปลี่ยนจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับเพื่อนๆสามารถดูได้จากบัตรประจำตัวประชาชนของเพื่อนๆนั่นแหละใครที่ไม่รู้ชื่อภาษาอังกฤษของตัวเองนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับหลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะซึ่งการตรวจสอบนี้นะครับจะ ได้หรือไม่ได้เดี๋ยวมาดูกันดูนะมา test กดยืนยัน ตอนนี้นะครับคำขอของคุณถูกส่งไปแล้วนะครับเดี๋ยวมารอดูนะว่าเงินจะเข้าไหมนะครับหลังจากที่เราได้เปลี่ยนจากชื่อภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนะครับการโอนจะใช้ระยะเวลาสูงสุดอยู่ที่48 ชั่วโมงนะครับอยู่ระหว่างดำเนินการนั่นเองนะครับแต่นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูอีกเรื่องหนึ่งก็คือมี คนเม้นนะครับบอกว่า หลังจากที่เราเล่นไปแล้ว point ไม่จ่ายนะครับอันนี้ point ไม่จ่ายนะครับหรือคะแนนที่เราเล่นไปแล้วไม่จ่ายนั่นเองนะครับอันนี้เพื่อนๆอย่าเพิ่งเล่นนะครับเดี๋ยวเรามา test กันก่อนนะครับว่าการถอนเงินเข้า TubeBuddy Wallet สามารถถอนได้ไหมก่อนอื่นเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับซึ่งการเล่นของเรานะครับสังเกตดูนะ สำหรับการ ถอนของเราเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสังเกตดูนะข้อความขึ้นมาแล้วนะครับเขาบอกไว้ว่าการแลกเบอร์ TubeBuddy Wallet หรือการแลกเงินเข้า TubeBuddy Wallet ของเรานี่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะ1 นาทีที่แล้วเดี๋ยวมาดูกันที่ การแลกรับของเราอยู่ระหว่างการดำเนินการไหม จ่ายมาแล้วทุกคนเฮ้ย แสดงว่าวิธีนี้สำเร็จแสดงว่าวิธีนี้สำเร็จนะทุกคนวิธีนี้สำเร็จนั่นเองนะสังเกตดูนะจ่ายเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ก็อยู่ระหว่างดำเนินการนะครับแต่ตอนนี้เงินเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮ้ยถือว่าโอเคมากๆนะครับสำหรับการเปลี่ยนชื่อจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษแล้วถอนเงินเข้า TubeBuddy Wallet ออกมานั่นเองนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นตัวที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้นั่นแหละนะครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอื่นกลัวเงินไม่เข้าจริงเว้ยทุกคนเดี๋ยวมาดูที่ TubeBuddy Wallet ของเรากันดีกว่านะว่าเป็นยังไงถอนได้ไหม ตอนนี้นะครับผมอยู่ใน TubeBuddy Wallet นะสังเกตเงินเข้าเรียบร้อยอยู่ที่100 บาทผ่าน Player Max 10เงินเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยถือว่าโอเคนะในการถอนเงินเข้า TubeBuddy Wallet ไม่ถึง4 นาทีด้วยซ้ำไม่ถึง2 นาทีไม่ถึง1 นาทีด้วยซ้ำนะเงินเข้าเรียบร้อยแล้วถือว่าโอเคมากๆแล้วสำหรับการถอน ต่อมานะครับก็จะเป็นการหาคะแนนล่ะจะสามารถรับได้ไหมยังรับเหมือนเดิมได้ไหมยังเล่นได้ไหมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับผมบอกไว้ก่อนนะครับผมไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้นะครับหลังจากที่มีคนเม้นบอกว่าพี่ แอปนี้ไม่จ่ายแล้วลองถอนดูแล้วเงินไม่เข้าจากแอป ที่เป็นแอปตัวเดียวกันเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนๆดูนะที่เป็น M Present หรือเปล่าเนี่ยถ้าจำไม่ผิดจะเป็นแอปนี้นะ เป็นค่ายเดียวกันไม่จ่ายอันนี้ผมก็เลยไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่นะเพราะผมกลัวเล่นไปแล้วไม่สามารถถอนเงินเข้า TubeBuddy Wallet ได้เดี๋ยว M Present นะครับผมจะมา test อีกทีแล้วกันว่าสามารถถอนได้ไหมส่วน RP Rewards เราจะต้องมาดูนะครับว่าการเล่นของเราณปัจจุบันยังสามารถรับคะแนนได้ไหมตอนนี้นะครับจะเป็นการทำภารกิจซะส่วนใหญ่นะครับเป็นการทำภารกิจซะส่วนใหญ่ส่วนการเปิดทิ้งไว้แล้วก็ได้เงินนี่น้อยมากๆเมื่อก่อนมีในช่วงแรกๆแต่ตอนนี้หายไปแล้วนะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าคะแนนของเราเนี่ยเราจะมีโอกาสรับได้ไหม ช่วงงานของเราเดี๋ยวเราคลิกมาดูที่งานของเรากันดีกว่านะ ว่าเรายังเล่นได้ไหมเราจะมาเทสลองดูสัก1ตัวเกม ในคลิปหน้านะ โอ้โหเฮ้ยถือว่าโอเคนะส่วนมากเป็นการทำภารกิจซะส่วนใหญ่นะครับเป็นการทำภารกิจสะสมเลเวลไปเรื่อยๆหรือทำภารกิจรับบ้านนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันส่วนตัวเกมการเปิดทิ้งไว้รอติดตามแล้วกันเดี๋ยวมาดูหน้าในคลิปหน้าผมจะมา test ให้เพื่อนๆดูส่วนการเล่น ถอนเงินเข้า TubeBuddy Wallet ยังสามารถถอนได้ก็ขอบคุณมากๆนะสำหรับการแชร์ข้อมูลของเรานะบางทีผมไม่ได้ครอบคลุมอะไรขนาดนั้นนะเพื่อนๆสามารถแบ่งปันข้อมูลในการถอนเงินเข้า TubeBuddy Wallet ได้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่ทำการเล่นเกมนี้ด้วยนั่นเองถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับผมจะมา test สำหรับแอป m p r e s e n t นะครับแอปนี้นั่นเองในคลิปหน้า ผมจะมาดูนะว่าการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ถ้าเราเปลี่ยนจากชื่อภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษ การถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ต่อไปนี้จะสามารถถอนได้ไหม ต้องรอดูแล้วกัน ต้องรอดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่ารอบหน้าจะเป็นยังไงนะ ส่วนรอบนี้ถือว่าผ่านนะทุกคนจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษนั่นเอง โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ